จะมาทำอะไรเพิ่มเติมกันด้วยคะให้คุณเอเป็นตัวแทนตอบแล้วกันเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับดูจากผงเลือดที่อยู่ที่นิ้วก้อยนะครับก็รู้แล้วนะเราจะมาบริจาคโลหิตนะครับ
เลือด
ครับบริจาคเลือดก็เป็นวันที่เราได้เขาเรียกว่าอะไรครับ บุญใหญ่ นะครับ
ใช่
ได้ทำบุญร่วมกันครับผม
ค่ะวันนี้นะคะทั้ง4ท่านจะมาร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะคะก่อนอื่นถามคุณเอก่อนเลยนะคะเรียกว่าแทบจะเป็นพรีเซนเตอร์ในกิจกรรมครั้งนี้ได้เลยรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
คือด้วยอาชีพของผมเนี่ยเสียเลือดบ่อยนะครับเพราะว่าผมจะต้องมา เล่นฉากแอคชั่นอะไรเงี้ยแต่เป็นการเสียเลือดเพื่ออาชีพแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่แต่วันนี้การบริจาคโลหิตนี่คือการเสียสละนะครับโดยปราศจากการสูญเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ได้แบ่งปันให้กับผู้ที่เราไม่รู้จักปกติเนี่ยเราจะเอื้อเฟื้อแต่ญาติพี่น้องเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับแต่การที่เราบริจาคโลหิตเพื่อคนที่เราไม่รู้จักเพื่อมวลชนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ เรียกว่าเป็นบุญใหญ่อย่างที่บอกเลย
เราก็รู้สึกปลาบปลื้มมากทุกคนนะครับวันนี้
ค่ะเอาละค่ะมาถึงคุณโจบ้างนะคะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณโจกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ก็ดีครับเป็นโครงการที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นโครงการที่น่าสนับสนุนมากๆแต่ปกติเวลาที่เราขับรถผ่านด้านหน้านะครับของที่ศูนย์บริจาคโลหิตเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า วันนี้มียอดในการบริจาคโลหิตเท่าไหร่แล้วยังต้องการอีกเท่าไหร่นะครับผมก็เวลาผ่านไปผ่านมาก็รอที่จะเห็นวันหนึ่ง
ค่ะ
มันจะมียอดบริจาคที่มากกว่าปริมาณเลือดที่ต้องการนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนที่ต้อง ไม่ใช่แค่เสียชีวิตอย่างเดียวนะครับเวลาที่เขาเลือดไม่พอเสียชีวิตไปครอบครัวเขาก็เสียใจไปด้วย
เรียกว่ายังมีอีกหลายชีวิตรออยู่เลย
ใช่ครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นความรู้สึกดีๆนะคะมาถึงคุณปอบ้างค่ะรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้คะ
ครับดีใจครับที่ได้เห็นกิจกรรมดีๆเพราะว่าเราก็เคยบริจาคเลือดมาเป็นประจำอยู่แล้วแล้วทีนี้พอมาเห็นโครงการที่จะช่วยรณรงค์เชิญชวนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าที่เคยได้ยินมาเราจะเห็นตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆว่าเราแบบว่ามีคนทวิตว่าต้องการเลือดกลุ่มนี้กลุ่มนั้นอะไรครับคือถ้าเราบริจาคให้มันเกินจำนวนมันก็จะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมาเร่งด่วนหาเลือดอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะช่วยให้คนที่ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีประสบอุ
ค่ะ นะ ค่ะ เยอะมาก
บัติเหตุเยอะมากครับก็จะช่วยได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ นะคะมาถึงคุณโบบ้างค่ะคุณโบรู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้คะ
ค่ะสำหรับโบส่วนตัวแล้วน้ำหนักไม่เคยถึงก็ยังบริจาคไม่ได้ค่ะ แต่ว่าโบได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับทางศูนย์บริจาคโลหิตหลายหลายครั้งเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งทุกๆครั้งถึงแม้เราจะไม่สามารถจะ
ค่ะ
physically ที่จะ เอาเลือดเราออกมาได้ แต่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งบอกต่อเพื่อนๆ บอกต่อพี่ๆที่ออฟฟิศ True Fantasia ให้มาร่วมกันบริจาคเลือดกันได้ค่ะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมา ก็เลยอยากจะฝากถึงคนที่ อาจจะไม่สามารถที่จะมาบริจาคได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ
อืม
อยากจะให้เป็นช่วยเป็นกระบอกเสียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กใช้ให้มันมีประโยชน์
ค่ะ
หรือว่าเป็นจากปากต่อปากการบอกต่อกันค่ะ ให้เพื่อนๆ หรือว่าคนรอบข้างเรามาร่วมกันบริจาคโลหิตกันค่ะ
นะคะก็เรียกว่าถ้าบริจาคได้ก็ช่วยกันบริจาค ถ้าบริจาคไม่ได้ด้วยเหตุผลอันใดก็ตามนะคะปากต่อปากรวมถึงช่องทางในการบอกต่อก็สำคัญนะคะเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยผลักดันนะคะให้มีเลือดเพิ่มมากยิ่งขึ้นคราวนี้ค่ะทราบมาว่านอกจากการบริจาคเลือดแล้วเนี่ยการบริจาคเกล็ดเลือดก็สำคัญเหมือนกัน